อ่าสวัสดีรังที่สองนะครับ ขี่มาเห็นบนยอดมะม่วงเลยนะครับผมไม่สูงเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณเสาไฟฟ้าเล็ก ซอยเข้าบ้านนะครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันหัวน้ำ จะยังไงนะครับผม อ่ะขึ้นมาแล้วนะครับผมสูงหน่อยนึง ก็พอ พอได้อยู่ โต ระวังนะตัวเต็มเลยนะ อ่าเดี๋ยวผมขอนะครับ เสร็จแล้วครับผม หัวน้ำพอกินนะครับผม อยู่ข้างทางลาดยางนะฮะขี่มาเห็น เห็นพอดีนะครับผมก็เลยจอดดูอ่ะลงถึงพื้นเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวล้างผมขอนะฮะ เดี๋ยวไปกินนะครับผม มีแตกมาต่อยด้วยนะครับผมแตกตอนแรกเลยนะครับ ก็เลยเอาไฟแช็กจุด กับครบน้อยๆที่ทำไปนะครับผม เพื่อป้องกันไว้ก่อนนะฮะ เหมือนวันนั้นที่ผมลืมลืมมาครบขึ้นนะครับผม ก็ไม่มีอะไรจุดนะครับต้องลงนะครับไม่ไหวนะ สวัสดีครับผม วันนี้ขี่รถออกมาหาดูมิ้มนะครับ พอดี เหลือบไม่เห็น เจ้านกกระจาบนะครับผมทำรังใหม่ๆนะฮะ หน้านี้เป็นหน้าของเขาแล้วนะครับผมจะทำรัง รังต่อรังแตนหรือว่ารังผึ้งหรือว่ามิ้มอันนี้อยู่ใกล้รังมิ้มนะครับ หรือ ไม่มีอะไรเลยนะครับผมอาจจะทำรังเฉยๆนะฮะ มิ้ม รังนี้กำลังสร้างหัวน้ำพอมีอยู่บ้างนะครับข้างบนแต่รังเนี่ยกำลัง เริ่มสร้างนะครับผม ยังอ่อนอยู่นะครับ
อืมอืมมิ้มต่อยปากอยู่น่ะอืม
อ่าได้หวานๆครับผมเดี๋ยวขอกินครับผมทางนี้นะฮะ อือหือหัวน้ำไม่ไม่สวยเท่าไหร่ ไม่สวยนี่หมายความว่ามันไม่ไม่ใหญ่นะครับผมแล้วก็ไม่มันไม่พอขายนะครับผม ก็เลยตัดหลังมาเลยนะครับ เดี๋ยวจะจิ้มน้ำหวานกินสดๆเนี่ยนะครับผม นี่ครับผม เอาไว้หน่อยหนู
อืม
ของดีไม่กิน
หวานเกินอากาศมันร้อนอากาศมันร้อน
โอ้โหน้ำมิ้มเดือนห้ามิว ราดน้ำผึ้งนะครับผมน้ำผึ้งเดือนห้าเอามาราดมิ้มนะครับ มาครับผมกิน มิ้มกับน้ำผึ้งเดือนห้ากันครับผมอันนี้มิ้มก็เป็นมิ้มเดือนห้าเหมือนกันนะครับ วันนี้พอได้กินครับผมออกไปหานะครับ ช่วงกักตัวอยู่บ้านนะครับผม <laughs> ก็ไม่รู้จะไปไหนนะครับ ดีกว่าหมกอยู่ในบ้านก็ไปป่าดีกว่านะครับผม ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับส่วนผึ้งนั้นน้อยนะครับปีนี้ ขึ้นเขาหมดนะครับผมคือข้างล่างมัน โดนไฟหมดนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ